คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยวันนี้เรามาจัดสาวถ้ำระยำใจอีกแล้ววะ กับงบ 2,500 นะวันนี้นะ เปิด 50 ดีกว่าเปิด 20 แม่ง เชยไปแล้วว่ะ คือทุนเราเล่นได้ด้วยไง ก่อนอื่นเลยใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคุณผู้ชม จะกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยและ scatter 3นะเมื่อกี้ เอ้า หมดจะมาก็มา แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยว่ะ แต่มันแปลกๆไง มันแปลกๆไงปกติมันไม่ค่อยเร็วนะ กว่าจะมานะไอ้ free game อะ วันนี้แปลกๆว่ะ โอ้โห5หมุนกูอย่างไวไปอย่างไว แล้วยังติดอยู่ที่คูณ6ด้วยไง ประเด็นน่ะ เข้าเบ็ด50ตอนนี้บวกมาแค่150คุณผู้ชม เชี่ย มาซะดีเลย แต่ไม่มีอะไรจ่ายให้ว่ะ ยัดเข้230อย่างเกลือ โอ้โหอย่างนี้ไปยาวๆ เอา มาอีกแล้วอะ รอดูที่รอบนี้ถ้าเกลืออีกแม่งกูว่าใช่ละ กูว่าใช่เลยอะ แบบแกล้งกันชัดๆ โอเคเพื่อน โอ้หน้าแดง มีแดงไหมล่ะ โอ้ยากไปหน่อยนะ รอบนี้ ขอแก้มือหน่อยเพื่อน โอ้โหต้นเกมเอาจัดๆนะ ฟรีเกมเข้า2รอบติดเลยอะ โอ้โหสภาพ เหมือนเดิมอะ440นี่กูเล่นเบ็ด50จริงป่าวะ กูนึกว่าเบ็ดบาทเดียวเฮีย หน้าเขียวมะ ไม่ได้ อุตส่าห์เรียกอย่างสวยเมื่อกี้ โอ้จบเลยกูต้นเกมมาอย่างดี รอดูต่อไปนะ ชะตากรรมจะเป็นยังไงเหมือนกับมันเปิด มันบอกคร่าวๆไม่ใช่เด็กมันบอกแบบเป็นไกลๆว่า วันนี้เกลือคุณผู้ชม โอ้โห อย่าบอกนะว่า โอ้โหไม่มา โอ้ยังไม่ได้อีก มาเหอะเพื่อน โอ้โห เชี่ย เอาไงอ่ะ ดันแม่งเลยไหม หรือว่ายังไงคุณผู้ชม ขอดันเลยแล้วกัน เบ็ดร้อย คอยรักไป ดูทรงเหมือนจะไม่รอดนะเกมนี้นะ คิวสวยอยู่ ดีกว่าไม่ได้อะไรเก็บเล็กผสมน้อยไป โอ้ แข็งโป๊กและเขียวช่อง3ไหลลงมาเป็นวายนะโอเค285ได้อยู่ ถ้า scatter มันมาแล้วมันไม่ได้แบบนี้ต้องอาศัยแตกนอกเอาหรือเปล่าคุณผู้ชม พี่เหมียวเลยตัดสินใจขึ้น bet เลยนะ ไม่น่าจะพึ่งได้ว่ะวันนี้ free game แม่งเกลือจัด2รอบติดแต่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยนะ อย่างเกลือ โอ้โหเย็ดเปียบ เจสวย ยังไงตรงนี้โอ้โหมาดิ โอ้โหเอาว่ะคอมโบนี้ 1,300 ว่ะ เอาจัดจัด โอเคเอมา ต่อไหม สวยงามเคช่อง3เมื่อนมา ดีจัดหน้าเขียวต่อวะ หมดแค่นี้ฮะ โอ้เสียงแม่งสะใจจัดว่ะ740ได้อยู่นะกำไรนิดหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้ กำไร 2,500 โอ้หน้าทองมาสวยจัด เดี๋ยวกดอีกสักพักพอนะคุณผู้ชม เหมือนจะเกลือวันเนี้ย มาสุดท้ายท้ายสุด ฟรีเกมอีกสักรอบไหมเพื่อน โอ้ โอ้หน้าเขียวมาไอสัตว์เรียบร้อยแล้วคูณ2 4,300 2 20โอ้ 4,320 เอาจัดพอเลิกถอยเลยไปเลยจบเลย แตกนอกคุณผู้ชมวันนี้ แม่งข้างในโอ้ไม่ได้ว่ะข้างใน กลายเป็นว่ามาแตกข้างนอกแทนประมาณนี้นะกันสำหรับคลิปนี้นะชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยคุณผู้ชมส่วนกิจกรรมก็ดูใต้คลิปเลยนะจ๊ะว่ารับโค้ดอะไรยังไงเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน โอเคเนาะไว้เจอกันนะ ถอยดิ